ก็วางไว้ใต้น้ำไว้ที่เดิมนี่น่าจะหลายร้อยปีเพราะหัวเขาเนื้อแข็งมันจะเป็นหินอ่ะมันหลายอย่างอ่ะของเก่าๆสมัยโบราณอ่ะหัวช้างก็เจอหัวกะโหลกก็เจออะไรอย่างเงี้ย
คือที่เดิม
นี่ครับกำลังจะขึ้นแล้วครับนักประดาน้ำ มาข้างเรือแล้วมาข้างเรือแล้ว หัวกะโหลก ดูนะ เจออีกแล้วครับเจอบ่อยมากเลยตรงนี้ ครับ หนัก
ก็ไปพบพวกของเก่าๆพบหัวกะโหลกคนมั่ง มันหลายอย่างอ่ะของเก่าๆสมัยโบราณอ่ะพวกหม้อไห พวกพระอะไรอย่างเงี้ยหามันแทบจะมีทุกที่อ่ะเราลงตรวจดูในแม่น้ำ
พี่กระดูกหัวกะโหลกเนี่ยก็เป็นหัวกะโหลกของแบบคนสมัยโบราณเลยพี่เหรอ
สมัยโบราณเลยอย่างเงี้ย
อายุประมาณเท่าไหร่ที่พี่
นี่น่าจะหลายร้อยปีนะเพราะหัวเขาเนื้อแก่งจะเป็นหินอ่ะ มันน่า
อ๋อคือผิวเนื้อก็จะกลายเป็นหินเลย
ใช่ครับถ้าเป็นของใหม่ๆเนี่ยกระดูกใหม่ๆส่วนมากมันจะแบบเบาแล้วก็อย่างมันจะผุอันนี้ผมสังเกตดูนะถ้าเจอในน้ำนะ มันหน้าเขาเหมือนแบบว่าเขาตายแล้วก็ปล่อยลอยน้ำอะไรอย่างเงี้ยตายแล้วมันไม่ฝังไม่อะไรเงี้ยโอ้โหสมัย ดึกดำบรรพ์ไม่รู้ว่าตายยังไงมันก็ลอยน้ำไปแพะกันไปโอ้โหในน้ำสารพัดสัตว์ตามเขากวางตามช้างหัวช้างใหญ่ๆ
แล้วอย่างหัวกะโหลกพี่ที่เราเจอเนี่ยเราไปทำอะไรต่อ เออ
ไม่ผมก็วางไว้ใต้น้ำไว้ที่เดิม
คือที่เดิม ก็คือหยิบขึ้นมารู้ว่ามาดูว่าอ๋อเป็น
ถ้ามาดูว่าสมัยหัวเงาตามอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ได้ไปยุ่งก็ไปไว้ที่เดิม
แต่ ไป ที่เดิม
หลังจากที่เราเจอแล้วเราทำยังไงต่อ
ก็ยกมือไหว้ของเขามาแล้วก็กลับมาทำบุญกรวดน้ำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ดำน้ำมากี่ปีละ เกี่ยวกับหาสมบัติเนี่ย
ก็ ประมาณสัก20 กว่าปีแล้วครับ
อืมพี่เนี่ยนะ
รวม 30ดำแต่อายุ15ดำไปกับพ่อ
โอ้ เหรอครับอืม
และที่นี่มันว่าพวกนักล่าสมบัติอะไรนักล่าของเก่าครับเขามาดำกันบ่อยแถวนี้
เยอะแยะ เอามากันบ่อยมาช่วงนี้มัน เหมือนกับ ของมันก็ยุบไปมั่งไม่ค่อยมีหายากมันก็เลยไม่ค่อยมากัน
ตอนหลังๆเนี่ยนะ
แต่ก่อนมากันทุกวันวันละ4 ลำ 5 ลำ 10 ลำเนี่ยดำเต็มไปหมด
ตอนแรกมันเป็นเรือเก่าไงเขาขุดลงไปที่ตายกันก็มีที่พวกประดาน้ำอ่ะ
ผมเนี่ยดำตอนนี้ผม เบื่อแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยได้
อืม นะแล้วที่ว่าล่าสุดเนี่ยมีนักประดาน้ำรับสมบัติเนี่ยเขามาเจอหัวกะโหลกที่ดำๆเนี่ยคุณน้าในความเชื่อของน้าว่าเป็นหัวกะโหลก
หัวก็เราจริงของเก่า
ก็โลกเก่าจริง
ของเก่าจริงเพราะว่าของใหม่มันจะดูง่ายของใหม่หัวกะโหลกมันจะเล็ก เล็กมันจะไม่ใหญ่นี่ มันของใหญ่ของโบราณมันจะใหญ่เก่าอ่ะมันจะหัวใหญ่
อืม อืม
ไม่ต้องเอาคนเราแถวนี้สมหัวกะโหลกยังไม่ใหญ่
ทำไมมันถึงมีหัวกะโหลกอยู่ใต้น้ำทำไม
ก็ สมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยเก็บศพเผากันเขาจะปล่อยศพลอยน้ำไปจมกันไปอย่างเงี้ย
อืม
สมัยก่อนนะ
อ่า
เพราะวัดมันยังน้อยอยู่สมัยก่อนนะแล้วอีกอย่างทุนทรัพย์มันก็น้อยไม่ค่อยมีมันสมัยนี้ผ่านวัดเป็นเก็บเผาผ่านวัดเป็นเก็บเผาสมัยก่อนไม่มีปล่อยก็ลอยโอ้โหเต็มแม่น้ำไม่ท่าหมด
อืมอืม เหรอครับอืม
ครับมันก็เน่าโทรมลงไปมันก็ไปจม ครับ
แล้วเวลาเจอส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรบ้าง
เขาก็ไม่ไปทำอะไรก็เก็บแล้วมาก็มาดูแล้วมันไม่มีอะไรก็ปล่อยอย่างเก่า
เอาไว้ เอาไว้ที่เดิมอื
ครับไว้ที่เดิมเพราะว่าเขาจะได้ไปอยู่สุคติของเขา
ม อืม
เป็นความเชื่อของเขา
ครับผมคุณน้าเยอะไหมเยอะไหม
นะ
มุมมองนะ
ก็มีเยอะก็พอมีดำมาหาก็เจอมันมีอยู่แล้วนะแต่นี้ว่า
เจอจะดำหาก็มี
มันจะไม่ค่อยนิยมกัน
อืม
ถ้าสมมตินะขอโทษนะ
นะครับ
มีราคาหน่อยสิทีนี้เต็มคนว่ากันเต็มหมด
อ่ะ
มีราคาสมมติว่า นี่กะโหลกเนี่ย5,000เนี่ยไม่ต้องอะเดี๋ยวเต็ม
อ
เดี๋ยวขนขึ้นมาเต็ม
ืมอ๋อครับผม
ว่าอันนี้ขนขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาไปไว้อย่างเก่ามันก็ไม่รู้จะมาทำอะไรไม่มีคุณค่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ